โอ้โห
ไม่ครับเป็นคนต่อไป
ว่าไงดีวะเนี่ย
คุณต้องจัดจานแล้วครับคุณไม้
แล้วจัดจานให้ดูครับ กูมาเป็นตัวเลยอะ
ปลาตาเดียว
อืม อืม ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย
อะไรวะมันคืออะไรวะ
โคตรเลวเลย
พี่จะโคตรน่าเกลียดเลยนะอันนี้โคตรน่าเกลียดเลย
มาเป็นตัวเลย โอ้
นี่เลย นี่เลยครับทุกคน
ครับ
นี่
หอยหอยยิ้มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงตรงนี้นี่
อะไรอ่ะ
นี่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 
คืออะไรอ่ะ
โอ๊ย
อะไรวะ
เหยียบตีนเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นถังนะไม่เป็นถัง
มีร้องด้วย
อันนี้เป็นถัง โอ๊ยเป็นชื่อกับข้าวเลยอันเนี้ย หนูไม่ได้วาดอาหารออกมาพี่
ไอ ไอตัวข้างล่างคือตัวอะไรยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรขึ้นมา
คนคนคน นี่เป็นคนนี่เป็นคน
อะไรอ่ะ
กับข้าวชนิดนี้แบบ
โอ้
แม่ง
โอ๊ย
แล้วนั่นรู้ได้ยังไงวะน่ะ
เอ้ย ขาดว่ะ ไอ้ปลาแม่งแบบโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยพี่คือแบบ สาบโอ๊ย
ไม่ตอบแม่งแล้ว
โคตรโคตรแย่เลย
ตอบ ตอบพี่ไหมตอบ
ไอ้ปลาคือคนไม่มีศิลปะเลยจริงๆไม่มีเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยบ้านมึงอะ
หล่น
ยอมได้พี่
โอ้โห โอ้ย
ปวดหัวที่ผายโอ้ย
กินตั้งนานเลยเนี่ยโอ๊ย ตื่นเต้นมากครับ บอกเลยว่าภูเขา
เสาหลัก
ภูเขาชัวร์
ไม่ใช่
อะไรอะพี่ทัวร์แปรปะ
เออเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว
แค่เนี้ยนะ
เออ
หนูอึ้งจริงๆเหรอพี่ บางทีการวาดรูปมันก็ หนูจะเอียงเอียงข้างดูแล้วนะ
เนี่ย
ทางรถไฟเหรอวะพี่
ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้วหาอะไร
พี่
ไม่รู้เรื่องเลย
มี ปิ้ว
ยิ่งกว่าของกูอีก
อ่ะ เนี่ยคุณใช้จินตนาการดิคุณใช้จินตนาการดู
หนูว่าหนูหนักแล้ว หนูหนูว่าหนูหนักแล้วนะ
ก็ไปไม่ถูกเลยวะ
ไม่ไม่ถูกเหมือนกันพี่
พี่กิตพี่กิตเอาอีก
รู้
ฮะ
ดิ พี่กิตแบบเอาจินตนาการแบบดีๆอ่ะ
เอาอีกพี่ต้องเอาออกมาอีกเอาออกมาอีกพี่
ฮะ
เอาออกมา
คืออะไรวะ ปิ้ว ปิ้วอะไรวะ
ไอ้พอรู้แล้วไหมคะ
คืออะไรวะ
คุณต้องสนใจอากัปกิริยามันดิอย่าไปสนใจภาพ
ไม่รู้คืออะไรวะ
ไม่คำ
พี่มันเป็นเขียวๆมากันไหม ชิ้นต่อไปครับพี่ไม้
โอ้โห
พี่ไม้ ว่าไงพี่ตอบมานะ
ต้องมา
เฮ้ย
มีนี่ก่อนเลย
เฮ้ย
สาวสวย
โฮส ไม่อยากพิมพ์คำนั้นเลยอะ คำนั้นหรือเปล่ามีสาวสวยเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ด้วยอะพี่กิตว่าไง คิดเหมือนหนูปะ อยู่ในห้องแอร์ด้วยอะ บ้าไปแล้วพี่ไม้ โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย
โอ้โห
ก่อนที่เลย
ทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ย คือพี่แบบมีสาวสวยแล้วอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยมันไม่โอเคเว้ยพี่หนูคิดไม่ไกล
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
อื้อหือ
อาชีพมันยากอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอวะ
ผมรายงานเลย
อะไรอะ
อะไรอ่ะคนขายไก่เหรอ
เอามองอัส หมอปลา
หนูพยายามแล้วพี่ หนูพยายามมากจริงๆว่ะพี่แจงหนูพยายามมากจริงๆที่จะมองมันให้ออกอ่ะ
อะไรวะ นี่คือพยายามเหรอ
มันคืออะไรวะพี่ถามจริงๆเหอะมีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ เก่าๆนะเก่าๆอ่ะเก่าๆหน่อยเก่าๆหน่อย
อะไรวะมีเลือดด้วยอ่ะ
เก่าเก่าๆนะเก่าๆนะ
เก่าๆคืออะไรวะ
เออเก่าๆอ่ะ อาชีพนี้เก่าๆนะ ไม่แค่เก่าๆอ่ะ
ไม่เข้าใจ เที่ยถือตุ๊กตาสัตว์
คนฆ่าสัตว์
ตุ๊กตาบ้านมึงอะตุ๊กตาที่ไหนล่ะ
อืม
ถือตุ๊กตาด้วย
คือตุ๊กตาฮะ
คนฆ่าสัตว์มาเลยหนูเห็นเลือดกระฉูดออกมา ทำไมหนูไม่คิดถึงสัตว์สะพายเลยวะพี่
วาดมาวาดมาเป็นเจ้าหญิงเป็นนางฟ้าอะไรก็ไม่รู้
ไม่พี่เขาคือนางงามนางงามที่หนูวาดเงาะกับกล้วยเนี่ยเพราะว่า เอ่อผลไม้ที่คุณอยากจะไปแนะนำให้ชาวต่างชาติคืออะไร
คือผู้ชายเขาก็ไม่ได้ดูไง
อืม
โธ่เอ้ยพี่
เงาะเงาะ เงาะกับกล้วยคืออะไร
โหพี่ต้องไปดูมีมแล้ว ซูเปอร์ไซย่า
ไอเอิร์ธ
เฮ้ย
พูดซะยาก อันนั้นคืออะไรอ่ะพี่ไม้ถามจริงๆ
อะไร
เมื่อกี้คืออะไร
เสื้อเสื้อ
อื
มันสุดแล้วอะ
ม
คนขายกล้วยแขก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟูฟูฟู
อืมดีนะเนี่ย เราเห็นเราเข้าใจแล้วเรารู้
ฟูฟูฟู
พี่แกงไม่ไหวไม่ไม่ขนาดนี้นะพี่
ฟูฟูฟู
คืออะไรวะ
มีขายหลอด
ไม่ไหวไม่หนักมาก
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแจงหัวเหนื่อย
คืออะไรอ่ะ
ฟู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 
เหนื่อยจริงเหนื่อย
เกลียดว่าฟู
อะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์พี่
นักวิทยาศาสตร์บ้านแกดิพี่ไหม
เหนื่อยอ่ะ
ฟูฟูไง
มึงวาดหลอดทดลองให้มาดีๆไม่ได้หรอวะ
นั่นไงโดนลอง
กูกับเชฟ อะไรอะตูดแน่ๆเลย
อะไรวะน่ะ หำเหรอ
No.
คนขี้
นักเต้น
นักนั่งขี้
กายกรรม ขาแดนซ์
ไม่มีสีมือด้วยกูงงเลยทีนี้
สีมือเหรอ
พระเจ้าอะ พระเจ้าไป
อาจูล่า
แม่งเอ้ย โอ้โห
อะไรอะ
ปวดหัว
อะไรวะ
ลูกแจงดูแล้วบอกปวดหัว
พี่
อะไรน่ะ
อย่าหวังว่าหนูจะทำได้เลย นักว่ายน้ำเหรอ
พระพุทธองค์
ใครวะเนี่ย
คืออะไรน่ะ
นักเต้นนะ พับปับปับกระหังเลย
ปวดหัว
เอ้ยใครวะ
กระหังแน่ๆ
กระหังเหรอ
กลาง
กระสือแน่ๆ
อืมอืม
บีบอยแน่ๆ
ไม่รู้หรอก ให้ตายเหอะเฉลยมานักบินบ้านแป๊ะพี่ดิเป็นแบบนี้
ก็นักบินเนี่ย
ไม่รู้เลย คำค้าง
ไง
อะไรวะเนี่ย
ขอซื้อได้ไหมผมทรงเนี้ย
นี่เลย ผมว่ามันจะง่ายมาก
โจรเหรอ
ใช่ดี
No.
ค้อน ฆาตกรชัวร์ ฮ่อ
อืม
เป็นทาส เออ
ขนาดนี้แหละ
โอ้โฮ
ถามปรืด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  มีสีเหลืองด้วยอ่ะ
พี่หนูไม่ได้แกล้งโง่นะหนูโง่จริง
เลอะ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 หน้าหน่อยเลอะหน้าหน่อย
ใครวะ คนทาสีอะ ใครอะช่างทำบ้านอะ ใครวะ คนทาสีโอ้โห อะไรวะคนทาสีกับช่างทำบ้านก็ไม่ใช่มันช่างทาสี
อืม